ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ Mazda Tribute นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากรถในระยะ 3-5 เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ จะมีสัญญาณไฟกระพริบ แล้วก็เสียงสัญญาณนะครับ เดินเข้ามาใกล้รถรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ สัญญาณกระพริบ2ครั้งนะครับ ในฟังก์ชัน PKE จะไม่มีเสียงนะครับ เวลาปลดล็อกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งปลดล็อกที่รีโมทนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ กดที่รูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ พร้อมสัญญาณไฟกระพริบนะครับว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ ทดสอบระบบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณของรถนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีที่ปิดประตูไม่สนิทหรือลืมปิดประตูนะครับ แล้วถือรีโมทออกห่างจากระยะสัญญาณจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับพร้อมสัญญาณไฟกระพริบนะครับ มีเสียงเตือน3ครั้งนะครับ วางรีโมทไว้นอกระยะสัญญาณนะครับตอนนี้กลับมาไม่มีรีโมทนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะไม่ทำงานนะครับเหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบไม่ทำงานนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ นี้เรานำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าปุ่มจะทำงานทันทีนะครับ หลังจากรีโมทเข้ามาในระยะสัญญาณเหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ